สุนัขยืนเฝ้าซากเพื่อนรัก ร้อนหนาวอย่างไรก็ไม่ยอมทิ้ง ช่วงเวลาสุดสลดใจเมื่อเจ้าสุนัขพยายามที่จะปลุกเพื่อนสุนัขอีกตัวที่ถูกรถทับฉบับนี้ สร้างความปวดใจให้กับผู้ชมไปทั่วอินเทอร์เน็ต เมื่อวันที่ 17 เมษายน หลังจากที่เจ้าโฮ่งได้เห็นเพื่อนของมันถูกรถบนถนนที่แสนจะวุ่นวายใน ZHEJIANG ชนเข้า เจ้าเพื่อนผู้ซื่อสัตย์ได้พยายามทำทุกอย่างเท่าที่มันพอจะทำได้ เพื่อปลุกเพื่อนที่จากไปให้ตื่นขึ้นมา วิดีโอแสดงให้เห็นว่ามันได้พยายามสุดความสามารถ แต่เมื่อเพื่อนรักยังไม่มีท่าทีว่าจะตื่น เจ้าโฮ่งก็เริ่มมองไปรอบๆ เพื่อดูว่าพอจะมีใครยื่นมือเข้ามาช่วยมันหรือไม่ น่าเศร้าจริงๆ ที่ไม่มีใครให้ความช่วยเหลือ เจ้าโฮ่งผู้น่าสงสารไม่รู้ว่าควรจะทำยังไงต่อไป แม้ว่าจะมีรถขับผ่านไปมาและกดแตรไล่ไม่หยุด เจ้าโฮ่งก็ยังเลือกที่จะยืนเฝ้าร่างของเพื่อนรัก แม้สายฝนที่หนาวเย็นจะกระหน่ำลงมา มันก็ยังขอยืนอยู่ตรงนี้ไม่ยอมจากเพื่อนรักไป หลังจากผ่านไปครึ่งชั่วโมง คุณเจ้าของได้มาถึง ก่อนที่จะลากเจ้าสุนัขที่บาดเจ็บไปยังข้างถนน โดยมีเจ้าโฮ่งแสนเศร้าเดินตามไปใกล้ๆ คุณเจ้าของได้พยายามโทรขอความช่วยเหลือ แต่ดูเหมือนว่าทุกอย่างมันสายเกินไปซะแล้ว ไม่ว่าจะยังไง เจ้าโฮ่งที่จากไปก็คงจะดีใจนะ ที่ได้รู้ว่าเพื่อนของมันรักมันขนาดนี้